สวัสดีครับ มาอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับ วันนี้ครับ มาดูตะกร้อคู่นี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับค่าย เค เอ นะครับป๋าพงนะครับ กับเตี้ยบางมดนะครับ ฝั่งโน้นเป็นพี่แว่นนะครับจับคู่กับโน้ตนะครับ เป็นเหลี่ยมเสือแปรและข้ามนะครับ ระหว่างป๋าพงกับพี่แว่นนะครับ นี่ครับ สนามรามอินทรานะครับ วันนี้ครับ อยู่กันที่เพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ เป็นเหลี่ยมเสือแปรและข้ามนะครับ ระหว่างป๋าพงกับพี่แว่นนะครับ เอาครับเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้ยังไงครับออกครับลูกนี้ครับ เอาละครับแต้มตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับค่าย เค เอ ครับ ยังเสมอกับค่าย ซี โอ ครับวันนี้เจอค่าย ซี โอ ครับ หนึ่งต่อหนึ่งครับ เตียเสิร์ฟครับพี่แว่นเปิดครับ โดนยกขึ้นมาครับตีหัวโอ้ไม่ข้ามครับ นี่ครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อยู่กับผมนะครับแอดมินบัวขาวนะครับตะกร้อไฮไลท์นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่สนามรามอินทราครับ เอาครับพี่แว่นเปิดครับ โน้ตยกขึ้นมาครับตีหัวเรียบร้อยครับลูกนี้ครับ โอ้โหตีหัวดีมากครับลูกนี้ครับ
เฮียเล็กมีหนาวอาเฮียเล็กมีหนาว
เอาครับแต้มตอนนี้นะครับ หนึ่งต่อสองครับพี่แว่นเสิร์ฟครับ เตียเปิดซ้ายครับ ยกขึ้นไปครับป๋าพงเตะเรียบร้อยดีครับลูกนี้ครับ สวยงามครับลูกนี้ครับเตะดีมากครับ อยู่กันครับกับค่าย เค เอ ครับฝั่งนี้ครับ สองต่อหนึ่งครับ เตียเสิร์ฟโยงไปพี่แว่นเปิดครับ ยกขึ้นมา ตีหัวเอาเตี้ยเกี่ยวซ้ายนะครับเกี่ยวได้นะครับลูกนี้ เอาโดนเกี่ยวครับ เตี้ยโอ้โห เอาครับต่างฝ่ายต่างเกี่ยวครับ ไม่ได้แต้มครับฝั่งเคเอครับไม่ได้แต้มครับลูกนี้ครับ เกี่ยวก่อนนะครับโดนเกี่ยวคืนครับ เอาครับพี่แว่นเสิร์ฟครับหนึ่งต่อสองครับ พี่แว่นเสิร์ฟมาป๋าพงเปิดครับ เตี้ยยกขึ้นมาครับป๋าพงเหยียบลง เอายังได้นะครับยังได้นะครับ เอาล้นแล้วครับยกล้นแล้วครับลูกนี้ยังไงยกขึ้นมาป๋าต้นเตะสแมัคเรียบร้อยครับลูกนี้ลงครับลูกนี้ครับโอ้โหเอาแล้วครับ ซี โอ ตีเสมอนะครับ นี่แหละครับ แต้มตอนนี้นะครับสองต่อสองนะครับ เอาเสิร์ฟจอดเอาละครับเตี้ย โอ้โหลูกนี้ปาดแล้วครับเรียบร้อยดีครับ
นี่นี่นี่ประมาณสอง
สวัสดีครับป๋า
กำลังมาวะใครวะ
ครับแต้มตอนนี้ครับสองต่อสองนะครับ เตียเสิร์ฟครับ นะครับ
ยากแล้วไอ้เตี้ยยากแล้ว
เวียนเปิดเอาลากเองแล้วครับปาดเรียบร้อยครับปาดใส่เน็ตครับตรงนี้ครับเอาแล้วครับ วันนี้อยู่ที่สนามรามอินทรานะครับดูบรรยากาศนะครับวันนี้ก็ผู้ชมก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับนี่ครับ นี่นะครับซุปเปอร์เนสครับซุปเปอร์เนสครับเนสบางมดครับ
สภาพแล้ว
นี่แหละครับซุปเปอร์เนสครับ
ไปพยงไปช่องกลางเถอะไป
เอาละครับ เอาครับเสียบโยงไปเวียนเปิดครับ
ง่ายแล้วไอ้เตี้ย
โหลดยกขึ้นมาตีหัวเอาโดนเกี่ยวแล้วครับเกี่ยวได้ครับป๋าพง แต่หยอดมาบอครับเรียบร้อยครับตรงนี้ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับตรงนี้ครับ ครับ
รู้จักโกมลไหม
สี่ต่อสองครับค่ายเคนำสี่ต่อสองครับเสิร์ฟเอาหูเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้พี่แว่นเปิดไม่ออกล่างเล่นเองตีหัวหยอด ไม่ข้ามครับหยอดลงฝั่งตัวเองครับลูกนี้ครับ เอาละครับ ห้าต่อสองแล้วครับตอนนี้ครับ ครับอีแวนเบรกเกมนะครับลูกนี้ครับ นี่ครับเตี้ยบางมดนะครับตอนนี้สังกัดค่าย KSA ครับ นี่ครับ วันนี้มาสองเหลี่ยมนะครับสำหรับค่าย KSA นะครับ
ใส่ทั้งสองเหลี่ยมครับ
โอ้โหซุปเปอร์เนสบอกว่าใส่ไหมครับใส่
ใส่ทั้งสองเหลี่ยม
เอาครับจะใส่หรือไม่ใส่ครับติดตามรับชมไม่จบนะครับ
ยากแล้วไอ้
ครับ เอาละครับ ล้นแล้วครับอาพงเรียบร้อยครับลูกนี้ครับโอ้โห ยกอย่างนี้ครับบาดหายสิครับ เอาละครับหกต่อสองแล้วครับตอนนี้ครับ
เกมเท่าไหร่สิบสาม ไปช่องกลางกับยงอะเสิร์ฟ เป็นเหรียญยากอยู่แล้ว
เอาละครับหกต่อสองนะครับ
สู้หน่อยสู้หน่อย
หกต่อสองครับ เดี๋ยวเสิร์ฟโยงไปเอาครับเปิด
ยากแล้วพี่เตี้ยเหยียบเอา
พี่เวียนขึ้นเตะนะครับลูกนี้โอ้โห ขึ้นเตะแล้วครับลูกนี้ครับ เตะดีมากครับลูกนี้ครับ เอาละครับ นี่ครับ อยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับวันนี้ครับ อยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับเอาละครับ โน้ตเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปไหนตรงนี้เอาละเตี้ยเปิด
ไงเราไอ้ไงเรา เตะป๋าเตะ
ยกขึ้นไปป๋าพงเตะโอ้โหโดนปลายเท้าครับลูกนี้ครับ
เสิร์ฟไหม
โอ้โห
เอาไหม
โดนปลายเท้าครับเตะไม่ เตะออกเลยครับลูกนี้ครับ สามต่อหกครับเอาครับอาพงเปิดครับ ยกขึ้นไปเอายังไงซันแบ็ก เอาอีเวนเกี่ยวแล้วครับยังไงตีหัวมาโดนเกี่ยวเหมือนกันครับ ป๋าพง หัวเน้นแล้วโอ้โหพี่แว่นแน่นมากครับเกี่ยวได้ครับ ม้วนเตะโอ้เรียบร้อยครับเตะออกเลยครับตรงนี้ครับ เอาละครับ
น้องดีแล้วใหม่น้องใหม่ดีแล้วดีแล้วนะ
นี่ครับ
ป๋าหน่อยป๋า ดีแล้วดีแล้ว
โอ้เกี่ยวได้สองครั้งนะครับแต่ไม่เป็นแต้มนะครับสำหรับพี่แว่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ และอีกหนึ่งช่องทางนะครับช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับก็ฝากติดตามได้นะครับมีคลิปนักตะกร้อเดินสายมากมายนะครับอยู่ในช่องนะครับเอาละครับพี่แว่นเปิดครับ โอ้โห เตะดีมากครับตรงนี้ครับ
ดีแล้วเจ้าเอาไหม โน้ตนิดหน่อยโน้ตลูกเสิร์ฟสำคัญน้อง
เอาครับโน้ตเสิร์ฟครับเสิร์ฟโยงมา เอาแล้วเปิดยกขึ้นไปครับป๋าพง เรียบร้อยครับตรงนี้ครับ เข้าหัวเน็ตครับสวยงามครับตรงนี้ครับ
ทีมทีมนานมากครับมาที่หัวหน้าค่าย ศิลปะในการคุยมากเลย
ครับหกต่อสาม เวียนเปิดครับ โอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ
มีมีมีคนแซวไหมเตยเตยสปริงเห็นไหม บอกเตยเลยว่าเตะแบบนี้
เอาละครับเตรียมตัวนี้นะครับสามต่อหกนะครับ นี่ครับอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับวันนี้ครับ วันนี้น่าจะมีอีกหลายคู่นะครับ สามต่อหกครับ โน้ตเสิร์ฟเอาละครับเตี้ยเปิดยกขึ้นมาครับลูกปาดครับ เรียบร้อยดีครับตรงนี้ครับ
สวยสวยแล้วนะ ลูกเสือตรงนี้แหละครับ
หกต่อสามครับ เตี้ยเสิร์ฟครับ ครับพี่แว่นเปิด ยกขึ้นมาครับขึ้นพลาดแล้วครับตรงนี้โอ้โหเตะสวยข้ามครับตรงนี้ครับ โอ้โห
พี่แบงค์ น้ำแข็งให้เราพี่หน่อย
อ๋อครับแต้มตัวนี้นะครับเจ็ดต่อสามนะครับ ครับพี่แว่นหมดหรือเปล่าครับ นี่ครับตอนนี้นะครับเตี้ยบางมดนะครับวันนี้มาเป็นตัวชงให้ ป๋าพงนะครับ เค เอ ส เอ นะครับ
ก็เหลือเหลือหลายแต้มน้องยังไม่เกมยังไม่แพ้เราเชื่อดิ
ไปไอ้ไป
สู้เปล่าแล้วสู้เปล่า
ต่อครับเจ็ดต่อสามครับ
ดี อยากแล้วไอ้เตี้ย
อ๋อยากแล้วตรงนี้ยังไงโอ้โหเอาละครับได้แต้มนะครับ
เหลือเหลือเหลือเก้าสองเหลือ ไอ้เหลือ เก้าสองเอาอยู่บ่
นี่ครับเตี้ยบางมดครับวันนี้ครับ
มีคนถามว่าไอ้เตี้ยบางมดนี่เป็นพี่ชายโกมลแม่นบ่
ไหนแพนกล้องมาสิ
นี่นะครับ เขาบอกว่าฉายาโกมลสอครับนี่นะครับ
แพนแพนกล้องมาดิ แพนกล้องมาดิ
โอ้โหแน่นมากนะครับ เอาละครับ
ถอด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 
แปดต่อสามครับ
ดี
เอาครับเปิดตัดไปพี่แว่นเปิดครับ เอ้าโอ้โหเกือบเกี่ยวได้ครับตรงนี้ครับ
ดีลองเอา
หาเลยเตะแล้วหากินเอาแล้วหาหากินเอา
ครับสามต่อแปดครับ เตรียมเปิดซ้ายครับ ยกขึ้นไปสวยงามครับลูกนี้โอ้โดนเกี่ยว ยังได้ครับพี่แว่นเตะมาเรียบร้อยครับเตะของข้ามมาครับ
เจ๊ไหม
โอ้โหครับ
ว่าเป็นดีข้อ
เกี่ยวได้เฉยเลยครับตรงนี้ครับ
แต่ก็แพ้
เอาครับสี่ต่อแปดครับ
จะไปถอดจะไปถอด
อีกอีกเลี่ยมหนึ่งเตะก็ไปก่อนครับ
ข่ายตะปู
ฮะ
ที่ปลาปลาโยงปลาโยงปลาโยงตะปู
จะไปถอดจะไปถอด
เอาละครับแต้มตอนนี้นะครับสี่ต่อแปดครับ โรถเสิร์ฟเอาละครับ เปิด ยกขึ้นไปครับป๋าพงครับ ลูกเก่งครับเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ
เงียบเงียบเลย
ไอ้
เอาละครับ
หอดแล้วลูกพี่ยก
แต้มตอนนี้นะครับแปดต่อสี่นะครับ
ล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกให้ได้นะ
แปดต่อสี่ครับ ครับเสริมโยงไปครับเวียนเปิดครับ เตะโอ้ยลูกนี้ เตะดีมากครับลูกนี้ครับ
เออกินตัวเตะแล้วเนาะ โอ้ยไอ้นนท์เพื่อนคนนเตะว่ายกดีเราพี่เล่นดี
สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ อยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ
เหลือเหลือเหลือหาเนี่ยให้
วันนี้พามาอยู่กันที่สนามรามอินทราครับ
สองร้อย น็อตน็อต
นี่ครับ
เตะเลย
ไลฟ์สดเสร็จก็จะไปตัดต่อลง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฮไลท์ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับในช่องก็มีคลิปนักตะกร้อนะครับให้ทุกท่านได้รับชมมากมายนะครับ
สองร้อย
ครับ
เออที่เดียวไป
เอาครับป๋าพงเปิดเอา ยังไงครับลูกนี้
เกี่ยวเกี่ยวเออ
โอ้โหโดนเกี่ยวแล้วครับเตะของข้ามไปโดนเกี่ยวเอายกห่างยกห่างพี่แว่นเตะของมาอ๋อครับลูกนี้ครับโอ้โหครับ เกี่ยวได้ไม่เป็นแต้มครับลูกนี้ครับ
โน้ตสวยแล้วโน้ตสวยแล้วสวยแล้ว
ยกห่างครับลูกนี้ครับ
ป๋าเน้นหน่อยป๋าเน้นหน่อย
ครับแปดต่อสี่นะครับแต้มตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับสนามรามอินทรานะครับวันนี้ครับ วันนี้ค่าย เค เอ มาสองเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมต่อไปก็จะเจอกับค่ายเตาปูนนะครับป่าโย่งค่ายเตาปูนนะครับ เอาละครับ แปดต่อสี่ครับ โน้ตเปิดครับยกขึ้นมาพี่แว่นเตะแล้วครับออกครับลูกนี้ครับออกเยอะเลยครับลูกนี้ครับ เอาละครับ ทิ้งอีกหนึ่งแต้มครับเป็นเก้าต่อสี่ครับ นี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยู่กันที่ตะกร้อไฮไลท์นะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เก้าต่อสี่ครับ
อย่าถอดอย่าถอดอย่างเดียวอย่าถอด
เก้าต่อสี่ครับเตียบางโนดครับเสิร์ฟครับ เอาครับพี่แว่นเปิดยกขึ้นมาครับ เอาเตะของมาโดนเกี่ยวแน่นอนครับลูกนี้เกี่ยวซ้ายแล้วครับยกขึ้นไปหัวเน็ตเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเตะดีครับลูกนี้ครับ โอ้โหครับ นี่แหละครับป๋า นี่ก็ป๋าพลนะครับคู่ต่อสู้นะครับ <laughs> คู่ต่อสู้ป๋าพลนะป๋าพงนะครับนี่แหละครับ หัวหน้าค่ายชนะลูกแสนครับป๋าพลนะครับ ครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้น่าจะมีอีกหลายคู่นะครับเหลี่ยมต่อไปน่าจะเป็น กำลังวอร์มอยู่น่าจะเป็นนะครับ แก๊งน้ำลายนะครับหรือว่าโกมีนะครับแก๊งน้ำลายนะครับจับคู่กับแบงค์หัวระเบิดครับ <laughs> หรือว่าแบงค์ นะครับ วันนี้จะต่อสามสองนะครับสำหรับโกมีนะครับวันนี้ครับ เอาละครับสิบต่อสี่ครับ พี่แวนเปิดเอาครับเปิดกำลังไปแล้วครับยกขึ้นมาเตะซันแบ็กครับเตะซันแบ็กไม่ข้ามแล้วครับ เอาละครับ
แล้ว
นี่แหละครับป๋าพลนะครับหัวหน้าค่ายชนะลูกแสงครับวันนี้ครับ นี่แหละคู่ต่อสู้ครับคู่ต่อสู้ หัวหน้าค่ายเอเอกับป๋าพลนะครับก็สู้กัน สู้กันตลอดนะครับเอาละครับ อ๋อครับตรงนี้ครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับอยู่ที่ตะกร้อไฮไลท์ครับอย่าเปิดครับยกขึ้นมาหัวเน็ตไม่น่ารอดอู้หูตีไม่โดนลูกครับลูกนี้
ได้ไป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 
โอ้น่าเสียดายมากครับยกสวยนะครับลูกนี้ครับ ยกเข้าหัวเน็ตแล้วนะครับ ห้าต่อสิบเอ็ดครับเตี้ยเปิดครับยกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับป๋าพงเตะออกโอ้โหเอาละครับยังไงครับตะกร้อ โอ้สองแต้มนี้ครับยังไงครับ โอ้ครับ ถึงขั้นเบรกเกมเลยครับสองแต้มนี้ครับ โอ้ถ้าเป็นผมยกให้นะครับสองแต้มนี้ผมก็เสียดายนะครับเพราะยกสวยนะครับ นี่ครับ
พวกเขาพี่โมครับตอนนี้ครับ
แล้วผมเป็นคนยกสองแต้มนี้ผมก็เสียดายนะครับเตะเสียสองแต้มนี้ครับ
พวกเขา
ครับผม อ๋อ เอาครับเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมกันครับจะใกล้จบแล้วครับขอบคุณครับ โอ้โหครับ ขาตั้งไปแล้วครับ
เออน่าให้ ว่าง
มาหนึ่ง
สองแต้ม ถือทำไมเมื่อยมือ มาที่นี่เยอะแยะของอ่ะเอา ตั้งไว้ ถอยมาอีกก็ได้ เออ
ตอนนี้ตอนนี้ตั้งขาตั้งครับกล้องจะได้นิ่งๆครับ เอาครับเปิด ยกขึ้นมาครับพี่แว่นปาด ยังไงครับตรงนี้ครับโอ้ฟาวครับ สบายดีจากสพสวัสดีครับคุณชื่อเอนะครับสวัสดีครับ สบายดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวหน้าค่ายครับ เค เอ ครับป๋าพงนะครับจับคู่กับเตี้ยบางมดหรือว่าสังกัดค่าย เค เอ ครับ ตอนนี้ หัวหน้าค่ายดึงตัวมาครับ ตัวยกที่ว่า แถวฝั่งทนนะครับสนามพุทธบูชาก็จะมีหลายคนนะครับที่ว่าจะเข้าค่าย เค เอ ครับก็จะมาเป็นตัวยกให้นะครับโดพุทธบูชาก็ใช่นะครับ ก็บางเหลี่ยมก็จะเป็นโดนะครับ เอาละครับ แต้มเดียวเกมครับสิบสองต่อหกเสิร์ฟโยงไปครับพี่แว่นเปิดเอาครับยกขึ้นมาครับยังไงตีหัวเอาเตี้ยเกี่ยวเฉยเลยครับพวกนี้ ปาดเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นอันว่าครับฝั่งไทยเคเอชนะไปค่อนข้างขาดลอยนะครับ สิบสามต่อเจ็ดนะครับ ก็สวัสดีท่านที่มารับชมนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่ต่อไปนะครับ นี่นะครับคู่ต่อไปน่าจะเป็นเมย์แบงค์นะครับแกงน้ำลายนะครับ ฉายานะครับ นี่นะครับโปเมครับวันนี้มาต่อสามสองนะครับโปเมครับ นี่นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับหรือว่าเพจตะกร้อไฮไลท์นะครับก็ติดตามได้นะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่ต่อไปนะครับ อยู่ในเพจก็จะมีแอดมินสองท่านนะครับเป็นผมนะครับแล้วก็มีแอดมินพงหรือว่าป๋าพงคนรักตะกร้อนะครับก็จะเป็นแอดมินอีกคนหนึ่งนะครับอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ด้วยครับช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับก็อย่าไลฟ์สดคู่ต่อไปนะครับเป็นอันว่าค่ายเคเอชนะไปขาดลอยนะครับวันนี้ครับ สิบสามต่อเจ็ดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวจะไลฟ์สดคู่ต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ